ตื่นเต้นมากๆเลยฮะด้วยการถ่ายทำถึง ห้าสิบห้า คิวอะครับเราก็ได้ออกมาเป็น episode แรกแล้ววันนี้ก็
มาด้วย
อยากให้ทุกคนได้รับชมนะฮะว่าอนิลพัฒน์กับปิรัติตาที่จะมาโลดแล่นให้กับทุกคนที่ชมจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับอยากให้ทุกคนได้ติดตามรับชมกันครับในวันนี้
ทำไมจัดงานเปิดตัว อี พี แรกได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับ
ต้องบอกกันว่าฐานแฟนคลับของน้องๆค่อนข้างเยอะมากๆครับตอนแรกก็มีการมีการพูดคุยกับทางโรงภาพยนตร์ไว้นะครับแล้วทีนี้แฟนคลับให้การตอบรับดีมากจนแบบเอ้ยในโรงภาพยนตร์ไม่น่าจะเพียงพอแล้วก็เลยขยายกันมาอยู่ในฮอลล์แห่งนี้ครับ
วันนี้จะมีความพิเศษอะไรบ้างครับ
โอ้พิเศษมากๆฮะอาจจะมีการอ่าเปิดตัวนักแสดงทั้งเรื่องนะครับผมมีอ่าเพลงประกอบซีรีส์นะครับที่จะได้ฟังกันสดๆในวันนี้ครับผม
ผ่านผู้กำกับบ้างดีกว่าครับพี่ฟิวครับ
ครับ
ยังไงฮะห้าสิบห้าสิบห้าสิบปากคิว
ครับ
ที่พี่ที่พี่เชนบอกเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้
ดูมันหนักหน่วงใช่ไหมครับ <laughs> ไม่ครับก็จริงๆพี่เชนก็ให้พื้นที่เต็มที่ในการทำงานครั้งนี้ครับ แล้วก็มีความตั้งใจเต็มที่ที่จะอยากให้ปิ่นภักดิ์ออกมาพบกับแฟนๆ แล้วก็ในความที่เขาอยากจะเป็นพีเรียดที่สวยงาม เขาก็ให้พื้นที่ในการที่แบบความคิดสร้างสรรค์ได้คุยกันเงี้ย มันก็เลยเป็นที่มาของ ห้าสิบห้า คิว
มีความยากง่ายยังไงครับพี่ฟิวในฐานะผู้กำกับ
ก็จริงๆโจทย์แรกก็คือในเรื่องของพอมันเป็นพีเรียดแล้วครับ แล้วก็ต้องเจอกับน้องๆน้องฟรีนน้องเบรก แล้วก็ในเรื่องของที่จะต้องเรื่องภาษาอย่างที่น้องคุยกันแหละครับ มันก็จะเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องเดินไปด้วยกันจับมือกัน แล้วพอสุดท้ายมันก็เป็นไปทางที่ดีกู๊ดมากๆอะฮะ แล้วก็ในเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของทุกๆอย่างที่ทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นในตัวซีรีส์จริงๆ ซึ่งวันนี้ก็ผมว่าเราทุกคนก็ภูมิใจที่จะนำเสนอสิ่งนี้ออกมา
ในตัวซีรีส์มันต้องใส่เรื่องของความเป็นซอฟต์พาวเวอร์เข้าไปเยอะพอสมควร
ใช่ครับ
มันยากไหมในการที่จะทำให้มันแบบว่ากลืนเข้าไปกับตัวเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ ถ้าในของผมกับพี่เชนไม่ยาก <laughs> แล้วก็ต้องทำงานกับเด็กๆเนี่ย น้องๆเขาก็จะมี feeling จริงๆเลยนี่ว่าแบบอันนี้คืออะไรสิ่งนี้คืออะไร แล้วก็จริงๆผมว่าเป็นสิ่งที่ดีอะครับ ที่แบบทุกคนได้เรียนรู้ให้เด็กรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เรามีในประเทศไทยมีอะไรบ้าง ที่เราสามารถเรียกซอฟต์พาวเวอร์ได้ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากเกิน แล้วสิ่งที่น้องๆทำผมรู้สึกว่ามันก็เข้ากัน เพราะเราก็ไม่ได้เก่าจ๋ามากๆอะฮะ เราร่วมสมัยดีกว่า ในสิ่งที่ทำให้ทั้งรุ่น รุ่นทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กเข้าใจในสิ่งนี้ครับ
อย่างนี้ในการเบื้องทีมเบื้องหลังในการ research หาข้อมูลนั่นโน่นนี่เพื่อจะมาให้มันดูสมจริงที่สุดมันยากไหม
เยอะมากครับ แล้วก็มีสิ่งที่พี่เชนก็อยากที่จะให้อย่างไปภาคเหนือไปอะไรเงี้ย อยากให้มี อาหารอะไรที่ทำให้คนดูแล้วเห็น พี่เจนจะมีภาพในหัวด้วยเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้ก็เอามาผสมผสานกัน ผมว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่ดีอย่างที่เห็นในภาพในซีรีส์ที่ออกไป ครับผม
พี่เชนพอจะขยายเบื้องหลังให้ฟังนิดนึงได้ไหมฮะกับการใส่เรื่องพวกนี้เข้าไปในซีรีส์
อืม อ่าต้องเรียนแจ้งแบบนี้ครับว่ามีการพูดคุยกับทางกระทรวงพาณิชย์นะครับเรื่องการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชนเนี่ยครับก็จะมีการพูดคุยว่าเอ๊ะตอนนี้อ่ามีสินค้าอะไรหรือ อ่ารูปผลิตภัณฑ์ไหนไหมอยากโปรโมทอยากอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะได้ guideline มาจากทางกระทรวงนะครับเราก็จะบอกเอ้ย อ่าลองเป็นตัวนี้ไหมเป็นเป็นชิ้นนี้ไหมอะไรเงี้ยเราเอ้ยเรากำลังจะไปถ่ายภาคเหนือพอดีเลยอันนี้เหมาะนะอันนี้ได้นะอะไรเงี้ยครับก็มีการเราก็ list ไว้แล้วก็แจ้งไปทางพี่ฟิลครับผมว่าเฮ้ยลอง blend ให้หน่อยว่าเป็นยังไงได้บ้างไหมอะไรเงี้ยครับ
มาที่นักแสดงสองคนมาคุยกันเต็มที่เรื่องนี้เป็นไงบ้างฮะรับบทเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวทีละคนเลยฮะไล่ไปเลย
ได้หนูก่อนก็ได้ค่ะ
โอเค เอ่อน้องเบคนะคะรับบทเป็นเอ่อ <coughs> อนิลพัฒน์ค่ะก็ท่านหญิงอนิลพัฒน์ก็ จะเป็นคนที่ ยิ้มหวานแบบ จะน่ารักกับทุกๆคนจะแบบ extrovert มากๆจะเข้าหาทุกๆคนเลยค่ะแล้วก็ รู้สึกว่าเรื่องเนี้ย ยากมาก <laughs> ยากแบบยาก มากๆค่ะ จากทุกๆอย่างเลยบท acting everything เลยคือแม้ว่าท่านหญิงจะคล้ายๆหนูมากๆแต่ว่า บทภาษาคำราชาราชาศัพท์ทุกๆอย่างอ่ะมันมันยากสุดๆมาเลยค่ะก็ต้องทำการบ้านเยอะมากค่ะ
ค่ะฟรีนนะคะรับบทคุณหญิงปิรันทิตาค่ะคือคุณหญิงปิ่นก็ ในบทก็จริงๆเป็น introvert เลยค่ะก็ไม่ค่อยไม่ค่อยสุงสิงกับใครเท่าไหร่ก็อยู่แต่ในกรอบอยู่อยู่แต่ในระเบียบที่ เหมือนสมัยนั้นมีอะไรก็ก็ทำอยู่แต่ในวังประมาณนั้นค่ะเรื่องนี้ก็ยากมากค่ะทั้ง บทแล้วก็การพูดภาษาด้วยมันเป็นพีเรียดมันก็ยากอยู่แล้วแล้วก็มีราชาศัพท์ก็ยากเข้าไปใหญ่แล้วก็ จริงๆคุณหญิงปิ่นไม่ใช่ฟรีนเลยสักนิดหนึ่งใช่เขาเรียบร้อยมากเหมือนผ้าพับไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าในซีรีส์จะเป็นยังไง
อ่ะถามพี่ชายมาพี่ชาย
ค่ะก็ ในเรื่องนี้นะคะชามก็แสดงเป็นอาของคุณหญิงปิลันธิตานะคะแล้วก็จะแนวเดียวกันจริงๆแล้ว
ค่ะ
ห่างจากชีวิตจริงเรามากเพราะว่า
เนาะ
ทั้งอาทั้งหลานจะผ้าพับไว้ทั้งคู่แต่พอคัดปุ๊บพวกเราก็เฮฮากันทันทีเลย
<laughs>
แล้วอ่าชามดีใจมากที่มีโอกาสได้มาเล่นอ่าร่วมเป็นหนึ่งในนักแสดงของโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้เพราะว่ามีคนรอดูจากจริงๆแล้ว เอฟ ซี ของน้องๆนี่ทั่วโลกเลยนะคะ แล้วการที่ได้มาร่วมโปรเจกต์ใหญ่แบบนี้เราก็ดีใจมากและได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายอย่าง Soft Power อะค่ะเพราะว่า อ่าในเรื่องของเราจะมีผสมผสานเรื่องเกี่ยวกับวิวทิวทัศน์ของประเทศไทยที่ต่างชาติสามารถที่จะมาเที่ยวประเทศไทยจากเรื่องนี้ได้ด้วย และนอกจากนั้นก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราได้เรียนรู้อย่างทำขนมไทย
อืม
ซึ่งพวกเราก็ตอนนี้เริ่มเก่งขึ้นนิดนึงเนาะ
ก็ได้ค่ะ <laughs> ไม่ใช่
แต่อีกอย่างหนึ่งที่ชำรู้สึกได้สำหรับเรื่องนี้ก็คือภาษาที่ยากมาก ๆ แล้วตั้งแต่ชำเล่นทำการแสดงมาเกือบ ยี่สิบ ปีอะชำรู้สึกว่าเรื่องนี้ชำเหนื่อยสุดเพราะว่าแบบภาษายากจริง ๆ แต่สิ่งที่ดีคือทำให้นักแสดงทุกคนรักกันเร็วมาก และสนิทกันเร็วมากเพราะทุกคนให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าเบกกี้เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้พี่นะ
จริงเหรอ
เพราะว่าคือเรารู้สึกว่ามันยากสำหรับเราแล้ว แต่น้องจำบทได้สุดๆอะเราก็รู้สึกว่าโอเคฉันต้องสู้แล้วแหละ
อืม
ต่อไปเลยครับฝั่งนี้เลยครับทุกคน
อ่าก็ลูกน้ำนะคะรับบทเป็นปริกค่ะปริกก็เป็นบ่าวคนสนิทนะคะของท่านหญิงอนินค่ะ ก็เรื่องนี้
แล้วหนูล่ะ
ไม่คือคุณปิ่นก็สนิทแต่ว่าเออฉันอยู่กับอนินตั้งแต่เด็ก
อยู่เยอะกว่า
ใช่อยู่เยอะกว่าคือสนิทกันมากเหมือนเอาจริงปริกเหมือนไม่ใช่บ่าวเหมือนเป็นเพื่อนท่านหญิงมากกว่าแค่ไม่มียศอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องเนี้ยหนูยากมากเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นบ่าวภาษาเราอะจะต้องพูดกับนายแบบมันจะเป็นอีกขั้นหนึ่งแล้วคือพูดกับเบกกี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งพูดกับฟรีนก็เป็นอีกแบบหนึ่งคือแยกกันเลย ซึ่งหนูต้องใช้สมองในการจำแบบเยอะมาก แล้วก็แบบต้องจำด้วยความเข้าใจด้วย แล้วก็หนูต้องเรียนรู้แม้กระทั่งเสิร์ฟอาหารยังไง นั่งยังไงมีอยู่ช่วงหนึ่งหนูนั่งเก้าอี้ไม่เป็นเลยค่ะ ถามพี่ฟิลได้เพราะว่านั่งแต่พื้น นั่งเก้าอี้ไม่เป็นเลยพอพอได้นั่งเก้าอี้คือต้องถามพี่ฟิลว่านั่งยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยคือมันมากๆแล้วก็เป็น character ที่เหนื่อยมากค่ะ เพราะว่า energy เยอะมาก energy เยอะไม่พอแล้วต้องมีความเหมือนแบบเฉลียวฉลาดช่างพูดแบบ คือเข้าขากับท่านหญิงอนินแบบสุดๆเลยคือคล้ายๆแบบเป็นคนเจ้าเล่ห์อะไรอย่างเงี้ยนิดนิดนึงค่ะก็ยากมากเรื่องนี้แล้วก็เหนื่อยมากแต่ว่าเต็มที่ค่ะแล้วก็คิดว่าถ้าผลงานแบบ launch ออกมาแล้วทุกคนได้ดูจะต้องแบบชอบตัวละครเลย
ค่ะ อย่างของแพรนะคะ ก็รับบทเป็นคุณอ้นค่ะ แล้วก็คุณอ้นจะเป็นเพื่อนของท่านหญิงอนิน แต่ว่าคุณปิ่นอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่ <laughs> ใช่ แล้วหนูก็คิดว่า หนูคิดว่าหนูไม่ร้ายนะคะ แต่ก็คิดว่าน่าจะโดนทุเรียนอยู่ <laughs> ค่ะ ยังไงก็ฝากตัวละครคุณอ้นด้วยค่ะ
ฝั่งโน้นเลย
ใช่ครับ
ค่ะสองเจ็ดสโรชินีค่ะ รับบทเป็นเจ้าเอื้องฟ้าค่ะ เป็นญาติของทางอนินก็เอ่อชอบชอบชอบอนินค่ะ ไม่ใช่เบกกี้ ค่ะ
ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะคะ
ก็จะเรียบ ครับ <laughs> ก็จะเรียบร้อยนิดนึงค่ะ ก็ยากค่ะ เพราะว่าค่อนข้างเหมือนเด็กผู้ชายกันส่วนใหญ่
ค่ะ
แต่ก็พี่ฟิวก็ขัดเกลาจนเป็นเจ้าเอื้องฟ้าค่ะ รอชมด้วยนะคะ
ครับ
อืม
อ่ะพี่เองครับพี่เองครับ
ครับ ตรงนี้ก็ได้ครับครับ ผมสวัสดีครับเฮงครับ รับบทเป็นเจ้าเมืองครับ
อือหือ
โอ้เจ้ามือเลยนะ
เจ้าเมืองรามฮะ
เจ้าเมืองราม
เอ่อเป็นเป็นตัวละครลับตัวหนึ่งที่จะโผล่มาตอนไหนก็ฝากติดตามนะครับ เพราะว่าจะโผล่เป็นสีสัน
อืม
อย่างที่บอกว่าเราคงทำอะไรเกี่ยวดองกันไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนนะนะมันถึงจะต้องแบบ
ก็กลับมาเจอฟรีนอีก
เออมันเป็น
อ่า
มันเป็นหนูกับเพลงตลอดเลยอ่ะ
อ่ะ อาจจะเป็นกรรมแต่เป็นกรรมดีไงเพื่อนก็ได้มาเล่นด้วยดีใจครับดีใจที่แบบเออสุดท้ายแล้วเราก็มีส่วนมีส่วนเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ได้มา
อ๋อ อืม
คือเห็นเขามาตั้งแต่เรื่องแรกอะครับ แล้วก็พอมันมาถึงก้าวนี้ปุ๊บเหมือนเพื่อนเราโตขึ้นมากอะไรเงี้ยแล้วเราก็ดีใจที่เราได้ร่วมทำการแสดงในซีรีส์เรื่องนี้กับกับเพื่อนๆครับ
อืมอืม
บทเจ้ามือเป็นไงให้เห็น
ผมให้เดาแล้วกันฮะ คงไม่ต่างจาก character
ตัวละครลับขนาดไหน
ตัวละครลับฮะลับ แต่เชื่อว่าสร้างสีสันแน่นอน เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีละง่ายมากนี่พี่ฟิวบอกแล้วว่าง่ายมากนะฮะแทบ
อืม
ง่ายมากสำหรับ
แทบ
อืม
เพลง
สำหรับเพลง
อืม
แต่แต่จริงๆมันไม่ง่ายนะครับภาษามันยากมาก
อ่า
เออ
ชื่นชมจริงๆเพราะว่าผมอ่ะไม่ได้ไปแบบถ่ายประจำเหมือนเพื่อนขนาดนี้ ผมจะเป็นตัวละครลับไงฮะ
อืม
แต่พอเราได้ลองอ่านบทที่เป็นพีเรียดครั้งแรกเนี่ยแล้วเราเล่นปุ๊บเรารู้เลยว่าโอ้โหเพื่อนเรานี่ต้องแบบทำการบ้านหนักมากกว่าที่จะ
อืมจริง
ทำทำกันออกมา smooth ขนาดนี้ก็ชื่นชมครับ
อืม
ชื่นชมพี่ฟิวเลยครับ ทุกคนเก่งครับ ครับผม
อ่ะอีกหนึ่งมาพี่พูดมาพี่พูด
อ่าน้องภูมิมาครับน้องภูมิ
สวัสดีครับภูมินะครับ รับบทเป็นปานนท์ครับ
อืม
เป็น bestie ของท่านหญิงอนินท์ครับ
ยา
หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรลูกน้องมือขวาวะ <laughs> เป็นลูกน้อง
ลูกน้องลูกน้อง
เป็นลูกน้องมากกว่าที่จะคอยเอ่อช่วยอนินท์ในสิ่งต่างๆเนาะตอนอยู่ที่อังกฤษนะครับ
อ่าใช่
เพราะว่าเจอกันครั้งแรกที่นั่น แล้วบทปานนท์เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเจ้าสำราญนะขี้เล่น ก็คอยโดนอนินท์แกล้งอยู่ตลอดด้วย
ใครแกล้ง
แล้วก็อนินท์นะชอบแกล้งปานนท์ครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าหน้าตาเราเป็นคนน่าแกล้งหรือเปล่าก็เลยโดนแกล้งบ่อยๆไงฮะอืม
อืมอืมอืม
ก็อยากฝากติดตามเนี่ยนะครับสำหรับตัวละครปานนท์ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
พี่ฟิวอีกทีนะคะทุกคนทุกคนบอกว่ายากหมดเลยอ่ะพี่ฟิวทำยังไงดึงความศักยภาพของแต่ละคนออกมาได้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมว่าทุกคนมีความเป็นนักแสดงอยู่ในตัวแหละครับ เพียงแต่ว่าแค่ต้องศึกษาทุกคนว่าเขามีความชอบอะไรเขามีอะไรและเขามีสิ่งไหนที่มันจะเหมือนกับตัวละครที่เรากำลังจะให้เขาเป็น พอทำงานกับเด็กรุ่นใหม่ๆอะฮะจริง ๆ มันจะไม่สามารถใช้กับทุกๆเรื่องได้อะเราต้องศึกษาพวกเขาก่อนนะฮะเหมือนอย่างแบบน้องเบคเออน้องปีนเนี่ยก็ต้องได้คุยกัน ถึงแม้จะครั้งเดียวก็ตามแล้วก็พยายามจะดึงว่าเขามีอะไรเขามีสิ่งที่เขาเป็นยังไงบ้างที่มันเหมือนกับ อนินกับปิ่น ซึ่งตรงเนี้ยแต่อย่างหนึ่งที่บอกก็คือผมจะบอกเสมอว่า พอมันเป็นพีเรียดแล้วอะสิ่งหนึ่งที่เจออย่างแรกคือภาษาแน่นอน แต่ผมเชื่อว่าแบบ พอเราเริ่มคุยพูดกับมันทุกๆวันอะมันจะเริ่มเข้าปาก แล้วมันจริง ๆ มันเป็นสิ่งที่คนสมัยก่อนเขาพูดกัน ซึ่งตรงเนี้ยมันคือต้องอาศัยความพยายาม แล้วเราก็ไปเห็นใน iPad เขาหรืออะไรก็ตาม เรามีความรู้สึกว่าแบบทุกคนมีความพยายามอะฮะพอมันมีความพยายามปั๊บอะเราคนทำเราก็รู้สึกว่าแบบ เราก็ดีใจภูมิใจแล้วก็บอกกับทุกคนว่าแบบ มันต้องจับมือไปด้วยกันเรื่องเนี้ยแล้วมันจะไม่ทิ้งใครคนใดคนหนึ่งเลยเพราะทุกคนเป็นตัวละครหมดเรื่องนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดคนใดคนหนึ่งซึ่งตรงเนี้ยผมณตรงเนี้ยผมก็ต้องชื่นชมพวกเขาทุกคนที่มันทำให้เวลาเราเข้าไปห้องตัดอะเราเห็นว่ามันมีความพยายามสูงมากในการจะผ่านแต่ละฉากไปเหมือนอย่างที่เขาบอกจริง ๆ ผมรู้สึกแบบภูมิใจตบมือ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่ามันยากกันมากๆแต่นี้ก็ผ่านมาได้ครับ
จริงๆในฐานะผู้กำกับมันเห็นมันมีภาพอยู่ในหัวอยู่แล้วว่าเออแต่ละส่วนแต่ละซีนแต่ละภาพรวมของของซีรีส์มันจะเป็นยังไง
ครับ
เรื่องนี้ได้อย่างดังที่เราคิดไปไหมครับพี่
ดังใจครับ คือมันอาจจะไม่ใช่แบบว่ามันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ในทุกๆฉาก แต่ผมเชื่อว่าในทุกๆฉากมันเกิดขึ้นน่ะ มันดีมาในณเวลานั้นอยู่แล้วอ่ะ ผมรู้สึกเขาตั้งใจเต็มที่ บางวันผมเชื่อว่าทุกคนมันจะแบบมาพร้อมไม่เท่ากันหรอกฮะ แต่ก็แค่บอกทุกคนว่าทำให้มันเต็มที่วันนี้แล้วพอทำได้ just แล้วที่เหลือก็ปล่อยไปแล้วเริ่มซีนต่อไป ตรงนี้ผมรู้สึกว่า พวกเขาก็ตั้งใจกันเต็มที่ครับ มีความพยายามเต็มที่ แล้วก็ภาพได้อย่างที่ตัวเองคิดไว้ครับ วันนี้ตัดงานให้พี่เชนดูมีความสุข และทุกคนคิดว่าทุกคนก็ได้มีความสุข
สาวๆล่ะคะสำหรับวันนี้เราจะได้ดูรีวิวของกับแฟน
ก็ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นมากอยากดูแล้ว
ใช่ อยากอยากดูอยากเห็นเหมือนกันว่า แบบพอมันมันเป็น final ที่เราแบบ
ใช่
ได้เห็นจริงจริงอืม
ห้าสิบห้าคิวที่ถ่ายอ่ะอยากอยากอยากได้ดูแล้ว
อยากรู้ อยากรู้ว่ามันจะอะไรยังไงต่อกันยังไงเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ดูมาก่อนแล้วยังคะหรือว่า
จริง ๆ ไม่ได้ด
ยังูค่ะ
แบบ เต็ม full ขนาดนั้น เพราะว่าอย่าง อี พี หนึ่งอะฟรีนอะไปอัดเสียงค่อนข้างเย่อะ
ใช
แต่ว่าก็ได้ดูแค่เฉพาะซีนที่เราต้องไปอัดค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวมาเก็บมาดูพร้อมกับแฟนๆวันนี้ว่าจะเป็นยังไงใช่ค่ะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะ
ความพิเศษในวันนี้นะคะนอกจากดู
โอ้โห
ก็มีเพลงประกอบใช่
มีโชว์อะไรเล็กน้อยค่ะใช
มีเพลงประกอบที่จะได้ฟังกันสดๆด้วยจากพี่แกมด้วยแล้วก็มีโชว์จากพวกเราทุกคนเลยค่ะ
่ ใช่ ค่ะ
พี่เชนฝากหน่อย
ก็อยากให้ ทุกคนนะครับได้ติดตามรับชมซีรีส์ The Royal Pin ปิ่นภักดิ์ของเราด้วยนะฮะว่าเฮ้ยเราจะนำเสนอในซีรีส์ sapphic นะฮะในรูปแบบของพีเรียดนะครับความละมุนละไมความรักของอิสตรีชนชั้นสูงทั้งสองท่านนะฮะว่าจะผ่านอุปสรรคเรื่องราวไปได้ยังไง เราจะสอดแทรกวัฒนธรรมไทยเข้าไปในรูปแบบไหนยังไงติดฝากติดตามรับชมด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เก็บภาพ insert จ้า ขอขอมือถือกล้องนี้ก่อน